นี่นะครับ โมโหหิวนะครับ
ไงทุกคนวันนี้ก็ได้พาไปมากินหมูกระทะนะตอน4 ทุ่มเว้ยดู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 คนรีบมาดูสีหน้าของคนที่ได้กินหมูกระทะ จากนั้นนางก็ได้เลือกกุ้งนะฮะผมก็ต้องมาย่างให้นะครับผมนี่อันนี้ก็คือโฉมหน้าหมูกระทะของเรานะครับผมน่ากินไหมน่ากินไหมน่ากินไหมจากนั้นเราก็มาเดินเล่นกันสักพักนะครับผมหาอะไรเดินเล่นนะครับพอผ่านไปไม่นานนะนางอยากกินองุ่นดองเว้ยแล้วประเด็นคือในเซเว่นอะไม่มีเว้ยแล้วเรามาประมาณ3 สาขาละ
อะไรวะ What the fuck มาเคลียร์
กูผิดอะไรเนี่ย Sorry, sorry.
เราไม่มีอ่ะมีแต่มะกอกทรงพวก
Hey yo
มันมีขนมอย่างอื่นไหม
A few moments later.
ยกยกยกเย่เย่เย่
จากนั้นเราก็ได้องุ่นดองแล้วอยู่หน้าเซเว่นนะโอ้โหเขาลุ้นหาแทบตาย
ได้แล้ว ได้ จำไม่คง จำไม่คงเลย
ผมจะไปหาพี่หนุ่ม ผมไม่รู้ผมสู้กับอะไรอยู่